ก็สวัสดีนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ก็จะมาทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารนะครับ <laughs> ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เผื่อใครสนใจก็สามารถที่จะเอาไปทำได้นะครับ อันนี้ก็คือถังขยะนะครับ ถังขยะเดี๋ยวผมจะแผ่นกล้องให้ดูนะครับ ถังขยะวิเศษที่ว่าไม่ตัดตูดนะครับ <laughs> ผมก็จะมาเทเศษอาหารใส่เกือบทุกวันนะครับ ที่วันไหนที่อยู่บ้านก็กินก็เหลือก็มาใส่นะครับ เทใส่เรื่อยๆนะครับ <laughs> สามารถยกขึ้นมาได้ครับ แต่วันนี้ไม่ยก อ่า ผมก็จะตัก ตักเศษอาหารนะครับ ขออนุญาตนะ <laughs> กำลังตักเศษอาหาร เนี่ยครับ ตักเศษอาหารหนึ่งส่วนนะครับ ตักเศษอาหารหนึ่งส่วน จากถังสร้างสร้างปุ๋ยสร้างสุขนะครับ แล้วนำเศษอาหารนะครับ เศษอาหาร ส่วนผสมก็จะมีนะครับ เศษอาหารที่เราหมักไว้นะครับ เศษอาหารก็เทใส่ไปเลย <laughs> เทใส่นะครับแผ่นกล้องให้ดูนะครับ นี่คือเศษอาหารที่ผมหมักไว้ อันนี้คือกากกาแฟครับ กากกาแฟที่ขอมาจากบ้านกาแฟนะครับ ที่อยู่วัดโบสถ์นะครับ ร้านตั้งอยู่วัดโบสถ์ก็จะเทใส่เลยนะครับเนี่ยกากกาแฟครับ ส่วนนี่คือดินครับ ก็เทใส่เลย ก็เทใส่เลยนะครับ นะครับในดินก็จะมีไส้เดือนด้วย <laughs> ตัวนี้คือไส้เดือนนะครับ ตัวที่มาย่อยเศษอาหารต่างๆ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะตัก นี่คือมูลวัวนะครับ มูลวัวแผ่นตักมูลวัวปริมาณเท่าๆกันนะครับปั๊บนะครับมูลวัว มาเทใส่มาเทใส่ครับ เสร็จแล้วครับคลุกเคล้าครับคลุกเคล้าเนี่ยครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน เขาบอกว่า เศษไอ้ กากกาแฟนะครับ จะมี ธาตุ ไนโตรเจนสูงนะครับ ถ้าไปใช้กับ กับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปลูกผักอะครับ พวกกินใบอะ ปลูกผักพวกกินใบเนี่ย ก็จะ ทำให้ พืชที่กินใบเนี่ยงามครับ อย่างพวกขนงคะน้าอะไรมัน ซึ่งต้นคะน้าผมก็เพาะไว้แล้วครับ เพาะแบบง่ายๆ ก็ มาทำที่บ้าน ผมก็จะ คลุกเคล้านะครับ คลุกเคล้าเศษอาหารต่างๆเนี่ย เศษขยะ ให้ ให้เข้ากันนะครับ ให้เข้ากัน เสร็จแล้ว ก็จะ หา กระถางนะครับ ที่มัน แตกๆนะครับ เพื่อให้ อากาศเนี่ย เพื่อให้อากาศเข้านะครับ ในการหมักไว้ ซึ่ง ซึ่งกระถางผมอะไรกันครับ ทำให้ดูกันจริงๆจังๆเลย นะครับ คลิปนี้ห้านาที ประมาณ <laughs> นะครับ ถังที่มัน แตกๆครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวก็เอาฝาปิดให้อากาศมันเข้า เดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็จะ เป็นปุ๋ยครับ ปุ๋ยหมัก เดี๋ยวผมผสมอีกรอบ นะครับ คนให้เข้ากัน เนี่ยแค่นี้เสร็จแล้วครับ <laughs> ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรยากครับ อ่า เสร็จแล้วก็ ยกครับ ยกใส่ เทเลย นี่ครับ เทใส่ หาอะไรฝาปิดแค่นั้นแหละครับ พอดี ได้น้ำหมักชีวภาพมาด้วยครับ จาก เทศบาลตำบลบางกระทุ่ม <laughs> ก็เลยต้องเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นิดนึงครับ <coughs> รู้สึกว่าจะ ขวดนี้น่าจะเป็นปีแล้วมั้งครับ เนี่ยครับ นี่คือ น้ำหมักชีวภาพครับ ใส่ไปสักนิดหน่อยครับ นะครับ เทใส่ ไปสักนิดนึง โอ้กลิ่นใช้ได้เลยครับ <laughs> ล้มเสียดายครับ เสียดายมากเพราะว่า รดน้ำจะดีมากเลยนะครับ แล้วก็ โอ้ผมลืมเศษหญ้าใส่ครับ เศษหญ้า เศษหญ้าใส่ ผสมผสานอีกรอบนึงครับ อ๋อ ถ้าจะให้ดีก็สับหญ้าก่อน <laughs> แต่ วันนี้หรือหญ้าสดก็ได้นะครับหญ้าแห้งก็ได้ ถ้าหญ้าสดเอามาสับก็ดีเหมือนกันนะ มาสับแล้วก็คลุกเคล้าอะไรมันนะ ครับผม อันนี้ก็ อ่า ก็เดี๋ยว ผมจะ ใส่แก้วปลูกนะครับใส่แก้วปลูกไว้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่า สามารถที่จะมาทำประโยชน์ได้หมดครับ ถ้ายังไงก็ติดตาม Facebook นะครับ นัยเรียวเรียวจัง แล้วก็เพจนะครับทำทันที จะเป็นรูปผมนะครับ ส่วนช่อง YouTube ก็จะเป็นช่อง ทำทันทีนัยเรียวนะครับก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ ไปให้เพื่อนๆหรือพ่อแม่พี่น้องได้ดูด้วยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์นะฮะ คือบ้านผมไม่ได้ทิ้งขยะ ให้เทศบาลนะครับโดยเฉพาะขยะเปียกเนี่ย เอามาใช้ประโยชน์ได้หมดนะครับ สวัสดีครับ